ดูมวยสดวิต่อวิผ่านแอปพลิเคชัน Prime ที วี เริ่มต้น สี่สิบเก้า บาทเท่านั้น
อดีตนักชกดังครับก็คือสันติภาพสิทธิ์อุอุบล สี่สิบห้า ครั้งชนะ สามสิบห้า แพ้ สิบ ครั้ง ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับกฤษดาแดงรถดีครับนายกฤษดากรมเหลา สิบแปด ปีจากหนองบัวลำพูหัวหน้าคณะผู้จัดการก็เสียวุฒิพอหลักบุญครับอ่าแล้วก็มีคุณแดงรถดีให้การสนับสนุนฟิตซ้อมอยู่ที่พอหลักบุญที่ขอนแก่นครับอ่าชื่นชอบดาวดังครับแชมเปี้ยนปังตอพอหลักบุญห้าสิบแปด ครั้งชนะ สี่สิบเก้า แพ้ แปด แล้วก็เสมอ หนึ่ง ครั้งครับ
เอาละครับคู่นี้นะครับจับตาดูดีๆนะครับโอกาสนับน็อกน่าจะมีให้เห็นเหมือนกันนะครับเอามาดูนะครับอยากขยับเข้าหาเลยครับกฤษดาเสียเปรียบรูปร่างนิดนึงนะครับอาวุธก็ถือว่าหนักแรงนะครับช่วงหลังนี่อาวุธหลากหลายขึ้นนะครับทั้งหมัดทั้งศอกทั้งเข่ามาดูว่าหยกนทีเองชกในเกมตั้งรับสูงกว่ายาวกว่านะครับมีหมัดมีศอกเหมือนกันครับ
อ่ะอย่ากระพริบตาครับคู่นี้เปียงปังเปียงปังก็หลับหล่นได้เลยครับหยกนทีแพ้น็อกโชคนิรันดร์ดาบรันสารคามยกสี่ครับฟอร์มล่าสุดกฤษดานี่แพ้ฉายตะวันบูรณามวยไทยครับหรือช้างศึกนะครับแพ้ไว้สองครั้งแบบแหมพลิกล็อกเลยครับ แล้วก็รายการใหญ่พฤหัสนี้ห้ามพลาดเลยนะครับศึกพ
ธุรกิจห้าดาวอิ่มทุกที่อร่อยทุกคนโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 บริษัท ซี พี เอฟ Restaurant and Food Chain จำกัดบริษัท ซี พี เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอบคุณสุกายะน้ำมันนวดสมุนไพรต้นตำรับสมุนไพรไทยสูตรเย็นน้ำมันนวดสมุนไพรสุกายะสั่งซื้อโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 ว่าที่ไลน์แอททีวีเก้าเก้าเก้าขอขอบพระคุณครับ
ขยับเข้าหาเหมือนเดิมนะครับกฤษดาขวากับขวานะครับชิงกันดอกค่อยๆขยับเข้าไป แต่ดูแล้วหยกนทีเองก็ไม่ตกใจเหมือนกันมีซ้ายหน้าเอาละครับออกได้สวยๆกฤษดาไม่สนนะครับค่อยๆขยับค่อยเบียดแต่ขยับอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องออกอาวุธด้วยโอ้มีหมัดขวาคอยบวกอยู่เหมือนกันเอาละครับเดินเข้าไปมีหมัดขวานำไปก่อน หยกนทีก็มีศอกมีหมัดนี่นะครับแลกกันแบบนี้แหละครับใครจะพลาดโดนของใครก่อนครับ
อุ้ย โอ้โหดูแล้วไม่ครบยกอะครับแบบนี้ไม่หยกนทีก็กฤษดาครับน่าจะมีคนลงเปลครับ อ่ะปวดหนักปวดเบาอึบไว้ก่อนครับคู่นี้คู่รองนะครับช่วงแรกทาง True for You มวยมันสนั่นเมืองแทงเข่าเข้าไปครับวงใน อ่ะคัดแขนไล่แขนกันอยู่แต่ถ้าตั้งแขนไล่แขนอย่างเดียวไม่ตีกรรมการก็มีสิทธิ์แยกทันทีครับ แต่คู่นี้โอ้โหล้วงท้อง อ่าขึ้นขึ้นคอมัดได้มัดได้ครับ การซ้อมทั้งคู่นี่ถือว่าอยู่ค่ายมาตรฐานเลยนะครับ หยกนทีนี่ซ้อมค่ายมวยปอพีนภัทรนะครับซ้อมกับเพชรสมานนะครับแชมป์หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ของราชดำเนินคนปัจจุบัน ส่วนกฤษดานี่ก็อยู่ในชุดของพรหลักบุญครับที่ขอนแก่นอ่าแข้งขวาสวยครับ
แล้วครับขยับเข้าไป หยกนทีก็มีแข้งขวาคอยสกัดเอาไว้พักกัน
จีสัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาวทรูและดีแท็กธุรกิจห้าดาวอิ่มทุกที่อร่อยทุกคนโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 บริษัท ซี บี เอฟ Restaurant and Food Chain จำกัดบริษัท ซี พี เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอขอบพระคุณครับโอ้โหยกสามมาเปิดเกมมาเดือดแล้วครับ
โอ้หยกนทีนี่พยายามจะเบียดจะปล้ำในนะครับโอ้ไปโดนหมัดฮุกขวานะครับทำท่าจะวูบวาบเหมือนกันนะมาดูนะครับว่าวงในวงในนะจับได้ดีเหมือนกันเอาจังหวะกดแขนไล่แขนกัน
โอ้โห
เบียดเข้าไปเริ่มจะเด้งตีได้แล้วตีไม่ถนัดนี่กรรมการต้องแยกก่อนโอ้ประมาทไม่ได้นะครับหยกนทีขยับเดินเข้าไปนี่ต้องระวังหมัดด้วยครับ
นี่ครับมาโอ้ยมาตอนนี้อือหือประเภทใจร้อนเลยครับหยกนที นี่ครับมาตอนนี้ดูไม่เขาก่อนเราแล้วครับ มาแต่ว่ากฤษดานายครับโอ้โหอ่ะจับได้แต่ว่าตีไม่ถนัดอาจารย์ปรวัตรแกะแยกออกมาครับโอ้โหบวกกันแบบนี้มาศอกสลับมาด้วยคุณออส
โอ้โหคู่นี้คู่นี้ชกเหมือนโกรธกันมาเลยครับอ้าวใครหลับใครหล่นซ้ายมาโดนท้องสวนหมัดมาอ่าพอโดนกำปั้นแล้วหยกนทีทำท่าไม่ค่อยจะดีเหมือนกันครับแต่ว่าในคีบได้มาเจอขวางกรรมการแยกเลยครับมาดูแล้วน็อกแน่ครับแต่ว่าใครจะน็อกใครครับ
นี่เลยครับเบียดเข้าไปมีหมัดมีศอกด้วยนะครับกฤษดาดูว่าจะได้ใจนะครับหยกนทีก็มีดักบวกอยู่แต่ว่าโดนต่อโดนเนี่ยครับออกอาการสะดุ้งให้เห็นนะครับทั้งลำตัวเบียด วงในนี่ยังตีไม่ถนัดนะครับเอาละครับทีมงานสั่งเดินแล้วนะครับกฤษดา ดูว่าจะเน้นลำตัวเป็นพิเศษด้วยนะครับ
โอ้ยนี่ครับมาเอาหนวลเนี่ยวงในครับอือหือ มาเป็นโรคท้องบางไม่ได้นะครับเป็นโรคท้องบางไม่ได้ครับโอ้แต่ว่าอาวุธอย่างอื่นนี่ดีหมดเลยครับไฟแดงหยกนที นี่ครับมากฤษดาแกเหมือนเห็นช่องโอ้ย มาลุกเร็วแต่ว่านี่ครับมาเป็นการเซฟนักมวยก่อนนะครับมาให้โอกาสโดยการสับมือนับก่อนครับอาจารย์ปรวัตรเจ็ด แปดมาไหวไหมไหวไหมอือหือดูครับโดนนับแล้วตอนนี้มาโมโหเลยครับอย่าที่สำคัญอย่าโดนอีกละกันครับ
โอ้พยายามจะเบียดเข้าไปจะมุดเข้าไปปล้ำในต้องล็อกเอาไว้ก่อนเลยนะครับกฤษดาเอาละครับได้นับตุนไว้แล้วแล้วก็มีหมัดมีศอกดูว่าอาวุธมวยนี่หนักแรงทุกลูกเลยนะครับดูว่าหยกนทีโดนเข้าไปนี่ทำท่าออกลูกวูบวาบให้เห็นแล้วครับ
โอ้โหอาการมวยตอนนี้ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่ครับหยกนที อ่าโดนกับโดนนี่เห็นชัดเลยนะครับว่ากฤษดา รุนแรงอะครับ อ่าฟื้นแล้วครับหัวใจแหมหัวใจของพี่ก๋วยนี่หายห่วงอยู่แล้วครับ
ซื้อโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 วัดที่ไลอาทีวี เก้าเก้าเก้า พร้อมด้วยอุปกรณ์มวยยี่ห้อพราย ส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของมวยมันสนั่นเมืองของเราในวันนี้ ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับ
พยายามจะเบียดเหมือนกันนะครับโอ้เข้าไปจะปล้ำในพอในนี่ก็โดนกดเอาไว้อีกนะครับดูว่ากฤษดาวันนี้ก็ถือว่ามาแข็งแรงนะครับแต่ก็ยังประมาทไม่ได้นะครับหยกนทีก็มีหมัดมีศอกนี่คอยบวกอยู่ตลอดแล้วก็เดินขยับเข้าหาด้วยโอ้แข้งขวาเกี่ยวได้ดูนะครับอาการมวยนี่เวลาโดนต่อโดนแล้วครับโอ้โห เรียกว่า หนักนะครับโดนเข้าไปหลายเม็ดนะครับ
โดนนับแปดไปยกที่แล้วหยกนทีก็ต้องเหนื่อยหนักหน่อยครับยกนี้ อ่ะเหวี่ยงไปครับ หมัดกระศอกเหวี่ยงไปครับ แหมถ้ามันคำเป้าหมอๆเจอนี่ก็ไม่แน่ครับ มวยไทยห้ายกทุกสิ่งอย่างเป็นไปได้หมดครับ อ่ะ แทงเข่าเข้าไป แต่ว่าล็อกเข้าข้อโอ้โหวันนี้ แหมกฤษดาแดงรถดีครับพอปล่อยน้ำหนักมาชกแล้วนี่ แม่แกกระชุ่มกระชวยครับดูสดชื่นครับ
โอ้ย
ไม่ยังไม่เหี่ยวนี่ครับแล้วล็อกแม่ล็อกเข้าข้อแขนดีจริงๆครับ
อ่ะ ติดเชือกไปหน่อยนึงครับอาจารย์ปรวัตรแกะแยกออกมาครับหาตอนนี้ต้องเดินมาเพื่อจะไล่ตีตื้นโอ้ยดีครับแหมหมัดนี้แหมหลุดไปครับโอ้โหถ้าโดนนี่น่าคิดเลยครับอ่ะไม่สนครับหยกนทีเดินเร็วขึ้นไปอีกเดินเร็วขึ้นไปอีกครับโอ้ยขวาแข้งนี้สวยครับ
เรียกว่าจังหวะต่อยหมัดนี่ทิ้งทั้งตัวเหมือนกันนะครับเอาเริ่มจะฮึดขึ้นมานะครับออกแข้งต่อยหมัดเบียดปล้ำในแต่ก็ไหนก็ยังทำอะไรได้ไม่ถนัดแล้วครับทีมงานนี่สั่งแล้วนะครับต้องมีหมัดมีศอกแล้วตอนนี้เป็นคำตอบสุดท้ายนะครับพยายามจะเบียดอยู่โอ้พอเข้าในก็โดนล็อกเอาไว้อีกดูนะครับแล้วก็ตีไม่ถนัดด้วยครับ
หัวใจนี่ก็ถือว่าใช้ได้ครับหยกนทีในไฟนี้ เพราะว่าก่อนหน้านี้นี่ก็โดนไป โอ้โหวูบวาบูบวาไปครับ อ่ะยกสี่ครับ อ่ะมีปาฏิหาริย์ไหม อ่าแต่ในเวทีนี่มีปาฏิหาริย์นะปาฏิหาริย์พอหลักบุญครับ วงในก็แหมถ้าตีไม่ทันแล้วครับยกที่แล้วไปแหมไปพลาดโดนนับ โดนบวกนับนะครับนี่เป็นคู่รองนะครับในช่วงแรก ถ้าจบคู่นี้คู่ต่อไปนี่ โอ้โหเป็นคู่เดือดแน่ครับมาแล้วครับนักล่าวิญญาณมัจจุราชปอพงสว่างครับ ไฟที่แล้วนี่แหมรับไม่รู้กี่เด้งต่อกี่เด้งเลยครับอัดฉีดจากพี่น้องแฟนมวยสองแสนกว่า เสียโล้นเพชรนาคาอีกแล้วก็แอนตาซินด้วยครับพี่บอล
ครับ
แอนตาซินนี่น่าจะยี่สิบกว่าเข็มอะครับ
ครับ
แอนดาซินนี่รู้สึกว่าจะสี่สิบหกเข็มนะครับ
สี่หกเลยครับ
รับไปอีก สองหมื่น กว่า
สุดคุ้มเต็มอิ่มครับ ดีเลย์เพียงสองวินาทีเท่านั้นเองดูชัดดูเร็วดูได้ทุกที่แอปพลิเคชัน Prime ที วี ขอบคุณมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าคลองสวนภูรีสอร์ทร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา Talk of the Town Organizer หาดใหญ่พร้อมด้วยน้ำจิ้มดาบรันสารคามน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อยและเดอะสเปซขอนแก่นครับเดอะสเปซขอนแก่นโดยคุณจิ้นเจเจขอขอบพระคุณครับ
ยาฉีดนี่มาเยอะเลยนะครับโอ้โหยกนี้แฟนมวยก็ยังส่งเสียงเชียร์อยู่นะครับต้องทำให้ต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะหมัดศอกต้องงัดออกมาเยอะๆกฤษดาดูจะมั่นอกมั่นใจชกในเกมตั้งรับมีลูกถีบนี่แหละครับแต่ก็ยังประมาทไม่ได้นะครับหมัดมวยอะไรก็ยังเกิดขึ้นโอ้โหเอาพอเบียดเข้าไปหนักๆก็เริ่มทำได้เหมือนกันครับ
พอต่อยหมัดนี่ แฟนมวย ก็ส่งเสียงเชียร์ทันทีครับ เพราะว่าหน้าอื่นนี่ถ้าดูโอกาสจะชนะนี่น้อยมากครับ เอาหมัดอย่างเดียวครับอ่าล้วงเวียงไปเวียงไปครับ ยกนาที อ่าต่อยลำตัวอ่าท้องท้องท้องมาไปลื่นเสียหลักลำตัวครับ อ่าลำลำตัวอย่างเดียวลำตัวอย่างเดียวมาพอโดนท้องแล้วทำท่าจะจักกะฉีแล้วครับ
อ้าว มาเดี๋ยวดูครับมาวันนี้มีฝนตกด้วยฟ้าผ่าไหมฟ้าผ่าไหมครับโอ้โหดูว่าขยับมาตีหน้านิ้วคิ้วขมวดเลยครับหยกนทีแม่แกไปพลาดโดนนับครับมาถ้าไม่มีลูกนับคำนี่โอ้โหเกมต้องสนุกกว่านี้แน่เพราะฉะนั้นตอนนี้มาต้องเรียกเรียกแต้มคืนครับมางัดศอกเข้าไปครับมาแต่ว่าถ้าจับในแบบนี้มากฤษดาบอกชอบมากๆครับ
ต้องล็อกเอาไว้ก่อนนะครับกฤษดาก็รู้นะครับว่า อยู่นอกนี่มีสิทธิ์ที่จะโดนหมัดโดนศอกได้เหมือนกันหยกนทีก็ไม่ยอมนะครับมีฮึดตลอดด้วยพยายามจะเบียดเข้าไป เอาละครับออกซ้ายออกขวาหมุนไปเรื่อยไม่ยอมเป็นเป้านิ่งแล้วนะครับกฤษดาแล้วก็มีลูกถีบคอยทำลายจังหวะเอาไว้นะครับ ดูนะครับว่าจะเร่งจะเบียดได้ขนาดไหนนะครับพยายามอยู่นะครับไม่มีท้อด้วยครับ
อีกสี่สิบห้าวิครับ แต่ดูทนได้แล้วล่ะครับทางด้านกฤษดา วันนี้ท่าตลอดแกเยี่ยมเลยครับ
อ่าสนุกแล้วครับ มาแล้วก็หันมาทางฝ่ายน้ำเงินครับฝ่ายน้ำเงินกฤษดาแดงรถดีครับวันนี้เอาชนะหยกนทีก๋วยบางคอแหลมแบบหาตื่นเต้น
ดูชัด ดูเร็ว ดูได้ทุกที่ ที่ Prime ที วี